สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับแมวเหมียวอีกแล้วค่ะ แมวเหมียวนะคะ มีรถหล่อๆมาให้ชมนะคะ อยู่ด้านหลังเป็นรุ่น ดี บี แอล XLT เกียร์ออโต้ค่ะ ราคาค่าตัวเขานะคะจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ แต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันทีละจุดเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ เป็นกระจังหน้ารุ่น แรปเตอร์ ค่ะ ไปทำตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี นูนสามมิติออกมาจากหน้าตัวรถแบบนี้นะคะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถสวยมากๆเลยค่ะ ในส่วนของไฟหรี่นะคะทำเป็นไฟสีส้มแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ด้วยค่ะ ว่าอยากได้เป็นสีอะไร ถัดไปด้านบนนะคะ จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ใหญ่ๆเต็มผืนฝากระโปรงแบบนี้ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็โลโก้ม้าสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันค่ะ ในรุ่น XLT นะคะ จะมีห่วงลากจูงให้ทั้งหมดหนึ่งห่วง ก็คืออยู่ด้านนี้เลยนี่นะคะ นี่เลย อ่ะมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ ไฟไฟหน้านะคะก็จะเป็นไฟหน้าตัว C C Cam แบบนี้นะคะ แล้วก็ติดตั้งครอบไฟไปให้ค่ะ ถัดมาด้านข้างนะคะ ติดตั้งในส่วนของซุ้มล้อแบบเรียบนะคะ ตัวนี้สวยมากๆ ขนาด หก นิ้วค่ะ คันนี้นะคะ ยกความสูงของตัวรถขึ้น สอง นิ้วด้วยกันเลย เดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กกันบ้างดีกว่าค่ะว่าแม็กสวยแค่ไหนนะคะ คันนี้นะคะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ Offset ลบ ยี่สิบสี่ ก็ประมาณ หนึ่ง ฝ่ามือนะคะ ใส่เป็นยาง อาร์ ที ค่ะ เป็นรุ่น COSMIS นะคะ ดอกยางเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็น เอ ที ก็จะตื้นกว่านี้ แต่ถ้าเป็น เอ็ม ที ก็จะลึกกว่านี้นะคะอ่ะคันนี้ยกความสูงของตัวรถขึ้น สอง นิ้วนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนปีกนกนะคะ ถ้าเปลี่ยนปีกนกเนี่ยก็จะทำให้รถเนี่ยสมดุลมากกว่านี้นั่นเองค่ะ โอเค ด้านข้างนะคะ ติดเป็นสติกเกอร์ทรงเรียบๆแบบนี้นะคะทำเป็นสีดำคำว่า Ranger อยู่ตรงชายประตูเลยนะคะเบ้ารองมือจับคิ้วกันสาติดตั้งเรียบร้อย แล้วก็ราวหลังคานะคะ แม่เหมียวติดตั้งเพิ่มเติมให้เรียบร้อยแล้ว ถัดมานะคะ ด้านหลังค่ะติดตั้งตัวฝาครอบตรงฝาถังน้ำมันให้เรียบร้อยนะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้ค่ะ แล้วที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ roll bar ของ HAMER นะคะ ตัวนี้เป็น roll bar HAMER รุ่น Warrior ค่ะ เป็น roll bar ทรง A ที่ฮิตฮอตสุดๆ ในขณะนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม ค่ะ แล้วก็มีไฟถอยมาด้วยนะคะ สว่างมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วจะบอกว่าในรุ่น XLT นะคะ เราไม่ได้เจาะตัวถังรถแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่า Ford เนี่ยเขาออกแบบมาให้ตรงนี้ค่ะ เป็นที่ครอบแบบนี้ตรงนี้สามารถแกะได้ เพื่อติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งนะคะทำให้ไม่ต้องเจาะตัวถังรถนั่นเองค่ะ ด้านท้ายนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสติกเกอร์ หรือว่าคำคมคำขวัญที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ เลือกได้หมดเลยอย่างคันนี้นะคะ เป็นรถของคุณวิชัยนะคะ เป็นพี่ชายของเพื่อนแม่เหมียวเองนะคะ ก็คือติดเลือกคำว่า Family ตุนหลอดก็คือเป็นนามสกุลนะคะ ด้านท้ายรถนะคะก็คือติดตั้งตัวครอบไฟให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของฝาท้าย ฝาท้ายเนี่ยเพิ่มลูกเล่นนะคะ ก็คือติดตั้งอะคิริกคำว่า Ranger นะคะ เป็นสีดำแบบนี้นูนออกมาจากท้ายตัวรถนะคะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ลูกค้าชอบมากๆเลยนะใครอยากได้รถหล่อๆแบบนี้ก็สามารถ capture นะคะ หรือว่าโทรหาแมวเหมียวหรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก เก้า ห้า สี่ หก หนึ่ง ค่ะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก เก้า ห้า สี่ หก หนึ่ง ค่ะ พี่ๆ เนี่ยสามารถโทรมาแล้วก็ add ไลน์นะคะ หรือว่าเมมเบอร์เนี่ยไลน์ขึ้นเลย ทักมาสอบถามโปรโมชั่นแมวเหมียวได้นะคะ อยากได้รถเฟี้ยวๆ อย่าลืมทักหาแมวเหมียวนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย